สวัสดีครับผมศักรินทร์ครับ
สวัสดีครับผมโจ้เฮดดีหัวดีครับผม
พี่โจครับ
หนังสตีวัน
ครับกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม หลังจากที่เราไปมอบของมอบความสนุกกับพี่น้องทางบ้านป่าเรานะครับ
แล้ว
แล้วพวกเราก็ได้กลับมาถึงสตูดิโอได้ประมาณห้านาทีนะครับ
ว่างไหม
แล้วก็อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ ได้แอลนะฮะ
ไปหาเมีย
และแอลไป
แจก เอ่อ
<laughs> ไปกลับบ้านนะครับ
แจกขนม
เออ
แต่ว่าเมื่อกี้นั่งรถมาผมบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเมียนะอยู่กันแบบว่า
ก็ ไอติม
อืม
แจกไอติม
เดี๋ยวก็เตรียม
ก็
ตีบอล
<laughs> แต่ว่าพอมาถึงแอลกลับบ้าน
แจกอุปกรณ์กีฬา
นะ
อุปกรณ์กีฬาแล้วก็ฟุตบอลเน็ต
ครับผม
อะไร
แจกขนมนมเนย
ประมาณนี้ครับรองเท้า
อืม
โอ้โหแดดจ้ามาก
ครบเลยนะ
โอ้แดดซองแดดซองโอ้
นี่แบบ แดดส่อง
แดดซองครับพี่น้องแดดซองขอโทษขออภัยมึงแต่เสียกันยังไม่ได้ถอดอยู่ครับเนี่ยแล้วมันเช่าไหมนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ช่องล้างใช่ไหมเนี่ย
ช่องร้าน
อ๋อช่องร้านนะช่องร้านเนี่ย
ล้านสีหาล้านสีเดหาคนมาเมือง
ให้นักเรียนได้เล่นกีฬา
ครับผมครับก็ขอบคุณพี่วุฒิมากวันนี้ สนุกมากพี่วุฒิอ่าหันหน้าทางไหนก็จะยิงฟุตบอลไปตรงนั้น ดีนะไม่ถือกันหัวประธานใส่เต็มคอป้าเงิน
เต็มที่ทุกอย่าง
อ่า
ปีปูจมเลยไปส่งมาหยางอย่างนี้
ไม่ได้เล่นนาน
อืม
แต่เป็นเบา
ครับ
หลายปีแล้วนะครับ
อ่ะมวนเนี่ยเมื่อยอ่าใครอยากดูพี่วุฒิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูนายเรานายเรา
ใครอยากดูพี่วุฒิเตะบอลนะไปดูช่องพี่เรียนเด้อเพิ่งลงใหม่ๆครับผมโอเค
เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ให้ดูให้ให้ นี่นี่มีเรื่องอย่างที่บอกกับบุตร บุตรแล้วว่าปีใหม่แกจะมาเขาดาวด้วย
อ่า
ดูนายเราโพสต์
โอ้
นายเบิกเงินมา
อืม
แต่ว่านายบอกว่าคือถ้าใครไม่อยู่แกไม่ให้ดิ
นี่ผมไม่รับให้นะผมไม่ไม่ไม่คือ
ไม่รับให้ดิ เขาบอกรับให้ดิสาลินบอกรับให้
ถ้าถ้าถ้ารับมาผมก็ถ้าให้แสนหนึ่งผมก็จะให้เหลือพันหนึ่ง
เออ ให้พันเดียวให้เราหาร้อยก็ได้
เออพอ อันนี้โอเค
ค่าค่าน้ำมันมาใส่เรา
ครับผมนะ
เพราะว่าเราประมาณนะคือ
เฮ้ยเราบ่ได้ยินหรอกเขาบอกอย่างกัน
ให้ ให้เราเบิ้งรูปเลยเนี่ยนายนายเบิกเงินมาให้พวกเขาเบิ้งนะครับโอ้ย
โอ้
เฮ้ย
พระเอกกับพี่พระเอกกับพี่โจ้เป็นคนดีไหม
พี่วุฒิไม่อยู่พี่วุฒิไม่ได้เลย ว้าย
นะ
มันเรื่องแบบนี้แบบ
บอกได้เองนะนะขับรถไปส่งเพื่อนกันครับเดี๋ยวคอยพอกันที่เพื่อนหมดละ
เออต้องต้อง อืม
มัดไว้หนึ่งแม่ก็เปิดไฟวะรู้สึกเปิดไฟก่อน
อ้าวหมดแล้วอาลังทำการแกะเชือกคำคำจนได้เอวกับเอวไม่ยังไม่แรงพี่น้องโอ้ยมึงแน่นได้ละเอวกับเอวไม่ยังแรง
อืมเวลามัน
โอ้ยเอา
ก็พอดี
เอาไหมเอาไหมเอาพี่น้องมาหอดนี่กับมือค่ำนะ
ครับ
กะอิหยังนะกะไปใส่
ภารกิจหลายอย่างครับ
เอาลังแก่แก่
วันนี้
ครับผมมาเดียว
ภารกิจของเราหลายอย่าง
อืม เอาเอาเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบาลังเบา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 บางคนเพิ่นแตกอีกเด้เพิ่นยิงเพียงบางคนเพิ่นเนี่ยอืม กว่าสิฮอดอลังเอ้ย
โอ้มันเปลี่ยนล้อใหม่บัดนี้คืองาม
อืมเพิ่นเปลี่ยนเบาะใหม่ อ่าขนมเอาไปให้น้องด้วย อืม รถไหลรถไหล ปีใหม่เพิ่นก็อยากมาบ้าน เตะบอลหัวแต่แล้วนี่
บ่ครับ
แม่น
โอ้ยมีหยังน้อยกินแลงบัดนี้
เตะบอลเพิ่งเสร็จ อืม อ๋อครับอ่าดีกลับนะครับมาส่งดีครับมีภารกิจต่ออีก
โอ้
ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจนำนะครับน้องเนาะ
ครับ ครับผมผู้บ่าวบ้านๆเหมือนเดิม
ครับบ้านๆทีมงานทุกคนนะครับ
อืม
แซ่นะครับ
อืม
ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับวันนี้ก็
ให้
ไป ภารกิจนะครับ อ่า เตะบอล
ปวดปวดขาปวด คำขางบงบปวดขา
ก็ ขนม
เออ อุปกรณ์กีฬา
แล้วก็ไปอุปกรณ์กีฬานะครับให้นักเรียน
อืม
ครับ ก็ดีใจครับ
ครับผม
ดีใจ
ดีใจมาก
ได้เป็น ส่วนหนึ่ง
นะฝากผู้บ่าวบ้านๆนะ
ครับ กับผู้บ่าวบ้านๆครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เออสองวันแล้วครับ
ขอบพระคุณ
จะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะสี่แสนนะครับอาทิตย์นี้แสนอยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณใกล้จะแสนแล้วนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
ครับ
ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ
เขินเขินเป็นยังไงนี่เป็นยังไงขี้เคียขอขากขอแขกก็เป็นเนี่ยเลย ว้าย เออ
เดินกล่องเนาะ
นัก นักกีฬาครับ
อืม
นักกีฬา
น้องหลังครับอลัง
กับฝรั่งครับแล้วก็ มือกล้องมือหนึ่งครับ
<coughs> มีกล้องมือหนึ่งครับโจ
เฮ็ดดีหัวดี
ครับ นะพี่น้อง นะฝากพี่น้องซ้ำนี้ละ สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่ที่ กำลังเดินทางนะครับ ก็ ค่อยๆ ขับรถนะครับ
อ๋อค่อยๆย่าง
เดินทางโดยปลอดภัย นะครับ ขอให้มีความสุขในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
เปิดเพลงผู้บ้านบ้าน
กินเราฟ้อน
ตอนที่รถมา
อ๋อ
มาฮอดบ้านแล้วก็เปิดอีก
อ๋อ
เต้น
ครับผม
ครับ <laughs> เปิดร้องเปิดเต้นได้
เห็นทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
เอาจากไหนฮะ ขอบคุณพี่วุฒิได้หลายครับผมขอบคุณครับ แค่นี้บ่ครับ
ไปไหน คนไปไหน
คนอยู่นี่แหละโอ้มันโอ้เปลี่ยนเออเตือนนะโอ้คักอยู่ เจ้าเขินได้ยังไงเนี่ย
เดิน เดินกล่อง
แล้วยืนอยู่คนเดียว นึกว่ามีคนอยู่ข้างหลัง
เนี่ย
ไม่มีเลย
อืม
นะ
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านครับอ่า ยังไงก็ถ้าอยากกลับอยากไปไหนมาไหนก็ให้ โทรหาเด้อ
ขับรถดีๆนะครับ
ครับผมครับขอบคุณพี่วุฒิมากๆครับขอบคุณครับ
ค่อยๆขับครับ
ครับผมครับ ครับพี่น้อง เทือชีฮอดรับมาน้ำทางจานโจเป็นคนครับขาไปผมครับ ขากลับพี่โจครับ อารังคนนอน <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเว้าหลายอยายห่างครับ มันเหมือนมันคำนะครับขออนุญาต กราบลาพี่น้องพี่แขวนนะครับสวัสดีครับผมผมอารังสวัสดีครับ แก้ว